สบายดีนะักเรียนห้องพ่ีทุกๆน้องนะมอนี่ก็ถือสมองภาษาอังกฤษเนาะนะนักศึกษาใโคชภาพกหลานไปเรียนภาษาอังกฤษนำกันะ Thursday the 18th of November 2021 Thursday เมนวันพฤหัสทิต the 1 8วันที่18 November เดือนพฤศจิก2021ปี2 0 2 1เอเนาะ อาะไปคอน t ิ n นียลเลสเซไปเฮียนบทที่หนึ่งต่อสมวงแล้วเฮียนหอดเซ็ก i o n a เอนะมื่อนี้เอาไปเน็ก s ซ c t i ์เซไปเข้าเซ c ก i o n b หมวด b ีสำหรับหมวด b นี้เฮียนเกี่ยวกับ c o u าทิ้งอ1เลเวนถเวนีมาเฮียนกันนับจำนวนเนาะ11ถึอ็ดเทงซานะอาะมาเบิ่งหัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่หนึ่งแมนล o ก k ิสเซ e n a แอนด์รีพี look listen and repeat แปลว่าเบิ่งฟังและเว้าตามนะอ่ามาเบิ่งเลขนี่แม่นเลข10เนาะเลข10ภาษาอังกฤษแม่น10อ่าเลขต่อไปแมนเลข5เลข5ภาษาอังกฤษแม่น5เลขต่อไปแมนเลข1 1 1 1ภาษาอังกฤษแม่น11โอเคอ้าว after me อ่านลำหลังในโคเด้อ10 5 11 10 5 11โอเคอ่าก็สันลิสต์นทูมี่ะฟัง uh, ี่คู่อ่านพวกลานฟังก่อนนะ What number is it? It's ten. Is it five? Yes, it is. Is it six? No, it's eleven. อ่าอีกครั้ง What number is it? It's ten. Is it five? Yes, it is. Is it six? No, it's eleven. Okay, after me, uh, I'm code. What number is it? It's ten. Is it five? Yes, it is. Is it six? No, it's eleven. Once more, I can't. What number is it? It's ten. Is it five? Yes, it is. is it six no it eleven okay together อ่ะอันผมกันเนาะ what number is it it ten is it five yes it is is it six no it eleven อ uh, ่ะเข่งไล่อ่ะคุสั่นพวกล้านมาฟังในครูอ่านแล้วก็ไปล่าพักล้านฟังเด้อ what number is it แปลว่ามันเหม่นเลขกนัง it ten มันเหม่นเลข สิบ is it ิมันแมนเลขหาบอ yes it i s เจ้ามันแมน Is it 6? มันแมนเลขหกบอ No, it i อิเลฟบ่มันแมนเลขสิบเอ็ดเนาะอันนี้ก็แมนการถามตอบเนาะเกี่ยวกับจำนวนหรือตัวเลขโดยใส่คำถาม what number is it เขามาเนาะเวลาตอบทุกๆครั้งเขาจะต้องขึ้นตุ่นโดยคำว่า it แล้วก็ตามหลังด้วย ตัวเลขนะอา้าวสนามมาเข้าข้อที่สองต่อนะข้อที่สองหัวข้อม e น look and s a y look and s a y ไปว่าบังแล้ววานะอ่าก็สนามมาบังน้ำกันอ่าอยู่ในนี่จะมีภาษาอังกฤษและตัวเลขนะเอาสนมมาฟังดิโคอ่านเป็นภาษาอังกฤษพวกหลานฟังเนอะ eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen

17, 18, 19, 20เกี่อ่าก่งลายเอาสันเข้ามาเอาคำถามมานำใส่เนาะอ่าคำถามแมน what number is it เนาะที่เขาเฮียนมาเมื่อกี้อยู่ข้อที่หนึ่งเนาะโอเค repeat after me อ่านด้าหลังในคูเลยเด้อ what number is it it's eleven what number is it it's twelve What number is it? It's thirteen. What number is it? It's fourteen. What number is it? It's fifteen. What number is it? It's sixteen. What number is it? It's seventeen. What number is it? It's eighteen. What number is it? It's 19 and what number is it? It's 20. อ่าฉะนั้นแม่นให้พวกราไปฝึกซ้อมการอ่านเนาะโดยการใส่คําถาม What number is it เข้ามาเนาะเวลาตอบทุกๆครั้งต้องขึ้นต้นด้วยคําว่า It's แล้วก็ตามหลังด้วยตัวเลขะอ่ะสมมาฟังในคู่แป้พวกราฟังก่อน11มันเลข11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20นะนะนะอย่าลืมไปฝึกซ้อมเนาะโอเคอ่าสำหรับ lesson 1 section B ก็หมดเพียงเท่านี้นะอ่าสนันมีอันใดเนาะขอได้พวกเขาใจพวกรามก็สมารถทามในคู่ได้นะโอเค goodbye กสัน่นแมนให้พวกล้าน,นะจดบทเหียนนะอูแม,มงนึงแมนจดเป็นภาษาอังกฤษลูกก็ต่อไปแมนเปลาวเนาะสําหรับลูกแมสงสงแมนจดตัวเลขภาษาอังกฤษและเปลาวเนาะอันนี้แมนบทเรียนที่มอบให้พวกล้านจดเนาะอ่าขอบใจ